ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็ได้เอาไม้เข้าเตานะครับ ตอนนี้ก็ได้จุดไปแล้วนะครับ จุดไปประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วนะครับ ครับ วันนี้ผมก็ได้เปลี่ยนแปลงปากบ่อนะครับ บ่อบ่อลมนะครับ อันนี้ สูตรเดิมเป็นแบบนี้นะครับเนาะ สูตรเดิมเป็นแบบนี้นะครับ ทีนี้ผมก็ได้เปลี่ยนแปลงใหม่ครับ ใช้ท่อหกนิ้วนะครับ เป็นท่อลมนะครับ ท่อลมนะครับ ดูดลมดีมากนะครับ เพราะว่าที่ผมเปลี่ยนแปลงเพราะอย่าง เพราะว่า บ่อลมแบบนี้มันได้กระโดดขึ้นกระโดดลงนะครับเนาะ เวลาลงไปปรับลมปรับอย่างก็ยากนะครับ จะต้องเอาใจใส่นะครับ แต่ตอนนี้บ่มีปัญหาแล้วครับ แก้ปัญหาคือใช้ท่อ เวลาเรารีหน้าเตานะครับเนาะ รีหน้าเตา เราก็ท่อลมนี่จะเวลาเปิดอากาศก็ไว้ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ ครึ่งหนึ่งเราก็หาอย่างว่าปิดนี่ครึ่งหนึ่งนะครับ ปิดลมนะครับ เวลาเรารีหน้าเตานะครับ สามารถรีได้ตามใจชอบจะเอาไฟแรงไฟอ่อนนะครับ ตอนนี้บ่ได้โดดขึ้นโดดลงแล้วครับ อันนี้ก็ถมเสร็จแล้วนะครับ เตานี้ก็เหมือนกันนะครับ ตอนนี้นะ อันนี้เวลาปิดก็ง่ายครับ แค่ใช้ผ้าห่อดินนะครับเนาะยัดปากท่อจบเลยนะครับ แล้วก็เอาดินกบนิดหน่อยนะครับ นี่เป็นผ้านะครับ เป็นเสื้อผ้าเก่าๆครับห่อดิน ตอนนี้ก็วันพรุ่งนี้ครับก็จะเปิดทำสลับกันไปนะครับ ทำสลับกันไปนะครับ ครับเวลาเขาจะรีนะครับเนาะ ครับก็ใช้ไม้ประมาณนี้ครับเนาะ รีหน้าเตานะครับ เราก็เอามาวางไว้ตรงนี้นะครับเนาะ แล้วแต่นะครับจะเอาวางแบบไหนก็ได้นะครับ นี่คือผมก็จะรีประมาณนี้ครับ หน้าเตา ง่ายๆครับ ไม่ต้องได้ลงไปในหลุมละ ทุกครั้งนี่ถ้าเวลาเอามาปรับ ลมหน้าเตาเขาต้องลงไปครับก้มๆเงยๆนะครับเนาะ อันนี้ไม่ต้องแล้วครับ ครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเนาะ สวัสดีครับ